เป็นธุรกิจผลิตอาหารเสริมและสร้างแบรนด์ รับ OEM หลายแบรนด์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ได้มาตรฐานการรับรองระดับสากล เช่น GHP HACCP ฮาลาล และอื่นๆ มากมายหลายรายการค่ะ โรงงานบัวหลวงอินเตอร์ เราใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบ กระบวนการการผลิตจนถึงการควบคุมคุณภาพ เพราะเราต้องการให้ลูกค้าของเราได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงสุด ตามมาตรฐานระดับสากลค่ะ บริษัทบัวหลวงอินเตอร์จำกัด ยังได้มีการส่งเสริมสนับสนุนธุรกิจเครือข่าย โดยใช้สื่อออนไลน์เป็นแรงขับเคลื่อน ในนามบริษัทสกายออนไลน์กรุ๊ปจำกัดอีกด้วยค่ะ
เพราะนวัตกรรมคือหัวใจของเรา เรามุ่งมั่นพัฒนาและคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง จากโรงงานของเราสู่มือคุณ เราส่งมอบสินค้าที่ดีที่สุด เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า เราเชื่อว่าคนคือหัวใจสำคัญขององค์กร ทีมงานของเราคือกำลังสำคัญที่ช่วยผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า และสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด และในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรา การสร้างรายได้ออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีเพิ่มรายได้ โดยไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องจัดส่งเอง และไม่ต้องมีเงินทุนสูง Sky Online Group ระบบธุรกิจเครือข่ายที่เปิดโอกาสให้ทุกคนสร้างรายได้ได้ง่ายๆ
สวัสดีครับ ผมนายรณกิจดวงสุวรรณ ประธานกรรมการบริหารบริษัทสกายออนไลน์กรุ๊ปจำกัด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายแนวใหม่อย่างยั่งยืน สืบเนื่องจากความสำเร็จอย่างสูงในการที่เราได้ประกอบธุรกิจผลิตสินค้าและสร้างแบรนด์ จากประสบการณ์มากกว่าหลายสิบปีของทีมผู้บริหารทำให้เรามีความตั้งใจและมุ่งมั่น ที่จะสร้างโอกาสและรายได้ ในการค้าให้แก่บุคคลทั่วไปได้ง่ายขึ้น ดังนั้นธุรกิจเครือข่ายแนวใหม่อย่างยั่งยืนในนามบริษัทสกายไลน์กรุ๊ปจำกัดจึงได้เกิดขึ้นครับทุกท่าน องค์ประกอบหลักของธุรกิจนี้คือผลิตภัณฑ์สินค้าซึ่งสามารถควบคุมมาตรฐาน ควบคุมราคา ความต่อเนื่อง รวมทั้งเทรนด์ในตลาดได้ตอบรับกับความต้องการ และวัตถุประสงค์ของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี ในส่วนผลความสำเร็จในการประกอบธุรกิจผลิตสินค้าและสร้างแบรนด์ หรือ OEM ภายใต้บริษัทบัวหลวงอินเตอร์จำกัด ในส่วนบริการและบุคลากร ขณะนี้เราอยู่ในช่วงกระบวนการในการพัฒนาบุคลากรและสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรให้เป็นที่ประจักษ์และยอมรับในสังคม การมีส่วนร่วมในสังคมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งทุกท่านครับ เราตระหนักถึงความรับผิดชอบที่คนไทยทุกคนพึงมีต่อสังคม และขอถือโอกาสนี้เรียนเชิญชักชวนทุกท่าน ผู้ประกอบธุรกิจเครือข่ายอิสระ ได้เข้าร่วมในการประกอบธุรกิจกับเราในนามสกายออนไลน์กรุ๊ปจำกัดด้วยกัน ขอขอบคุณครับ
เรายินดีต้อนรับทุกท่าน Sky online พร้อมให้คำปรึกษาฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ธุรกิจ ค่าแนะนำด้านสูตรอาหารเสริมที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย หรือกลยุทธ์การตลาดเบื้องต้น เพราะความไว้ใจของคุณคือแรงบันดาลใจของเรา พวกเราพร้อมเดินหน้า สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อตอบสนองทุกความต้องการ บัวหลวงอินเตอร์ สร้างสรรค์คุณภาพ ตอบโจทย์ทุกความต้องการ มุ่งสู่อนาคตที่ยั่งยืน Sky Online Group สร้างธุรกิจได้ง่ายแค่ปลายนิ้ว
วันนี้ ประตูแห่งอาณาจักร ของสุขภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นประการหนึ่งต่อสังคมไทย เปิดรอต้อนรับอยู่ แล้วพบกันที่บัวหลวงอินเตอร์ และสกายออนไลน์กรุ๊ปจำกัด ขอขอบคุณครับ